นี่ตู้เย็นเหรอลุง ตู้เย็น
อืม
อยากกินอยากกินอยากกิน
ภูอะไรนะ
อยากกิน
ออกอุบายตอนแรกก็คือว่าเฮ้ยอะไรอ่ะขอดูหน่อยนะนี่ตู้เย็นเหรอ
อยากกินอยากกิน
อยากกินไหม ออกอุบายอีกแล้วอ่ะ
อืมพอออกอุบายเสร็จแล้วก็จะบอกเอ้ยอยากกินอยากกินแล้วก็จะเริ่มเปิดตู้
No no
แล้วก็จะเริ่มเปิดตู้นี่คือกลอุบายของเขานะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มีตังมาหรือเปล่าเนี่ยมันเลยหยิบนู่นหยิบนี่
เออเอาตังค์มาก่อนดี
หืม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 
เอ๊ะเรากินไอติมมันไหนดีนะ
อืมเรามีตังอยู่
อืมคนมีตังค์ก็อย่างนี้แหละนะ
มีตังกินอะไรก็ได้เฮ้ยอย่าหืยิบเขาไม่ให้หยิบเฮ้ยนี่ช็อกโกแลตชิพซื้อไปฝากพี่ลินดีกว่าพี่ลินชอบกิน
อ ม ถ้าคน ถ้าคนไม่มีตังค์ก็จะกินอะไรไม่ได้หรอก
พี่ลินชอบกินช็อกโกแลตชิพ
อืมกินอะไรดีนะ
อ่ะไปถามถ้วยเลยไปจบไป
อุ๊ย
พี่ลินเพลงกูอ้าวลืมตัวเอง
อุ๊ย
อันนี้ของหนูนะ
เนี่ยถือ
คุณครับ
ไปจ่ายตังค์เลย
ขอบคุณครับนี
ดูจะมีตังค์จ่ายเปล่า
่
โอ้เบิ้ลทีละสามเลยเหรอ
มีเงินจ่ายหรือเปล่าครับ
ตังค์หรือเปล่าหยิบมา
เบิ้ลสี่เมื่อกี้
มีตังค์เปล่า
จ่ายพี่เขาดิ เอาเงินจ่ายพี่เขาดิ
มีป่ะตังค์อ่ะ
ใครคนจ่าย ใครคนจ่าย
โทษนะคะ
10 60 80 บาท
หลอกมากินว่าไอติมมาแบ่งเพลงมาเอาไอติมแล้ว
อยากขอดูหน่อย กูก็ขอป้านุ่นดีๆดิป้านุ่นขอกินบ้างได้ไหมครับ
ลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้
เอาไม่ให้ภูหรอกนะ
ขอดีๆดิครู
พี่ลี
ค่ะค่ะ
อ้าวลง เพลงมาแล้ว
เพลงมาแล้วเอามานั่งกินกันเถอะภูอย่านั่งบนโต๊ะสิเขาจะกินไอติมกัน
เพลง
อย่า
อันนี้ของเพลงอันนี้ของป้าโอเค
เขาขอหมุนกล้องหน่อยนะครับ
ครบ ไปนั่ง
<laughs> เอาเพลงมานั่งกินเลย อร่อยไหม อร่อยไหมครับพี่ลิน
เฮ้ยอร่อยเว้ย
โอ้ อร่อยจังเลยเพลงเอากินแล้วเพลงอร่อยเปล่า
คนละอัน
อืม เอาเพลงกินแล้วอร่อยเปล่า
เอาอันนี้ของภูนี่หว่า
มานี่เร็วเอามีของภูด้วยนี่มาเร็ว
อันนี้ของภูนี่หว่า มาเร็ว
มาเร็ว
น้ำพูโยนแก้มอีกแล้ว
เอามาเร็วภูอ่ะ
เอามาเอาที่ใส่มาป้าแก
วันนี้ร้องไห้เลยสงสัยอยากกินจัด
โอ้
มาเร็วมากินเร็ว
หน้าบู
งอนอีกแล้วงอนอีกแล้วงอนอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้เขางอนเป็นนะคะทุกคน
มานั่งนี้เร็ว นั่งนี้เร็ว
มานี่มานี่เร็ว มานั่งนี้เร็ว มานั่งกลางลงเนี่ย
เอาเร็ว เอาที่พูดอะ
อ่ะ ได้กินแล้วยิ้มหน่อยเร็ว
น้องค่ะนี่คนละอันสิครับ
ยิ้มหน่อยเร็ว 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 <laughs> ยิ้มหน่อย
อร่อยอะ
อร่อยยัง อร่อยปะ
อร่อยครับ
อะไรนะ
อร่อยครับ
อร่อยครับ เขาแค่แกล้งไม่ต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ ก็บูเป็นคนซื้อมา
ก็มันครบคนพอดีไง มันครบคนพอดีมันไม่มีของหนูใช่ไหม
อร่อยไหมเด็กๆ
อร่อยค่ะ
ค่ะ วิ่งนะ
เวลากินก็จะนิ่งอย่างนี้แหละนะ ร้อนๆอย่างนี้ต้องไอติมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ทำไมต้องถามย้ำๆเพราะว่าเด็กๆจะได้ตอบนะหัดพูดฝึกพูดไปด้วย แล้วก็ต้องพูดยังไง
ชมพู
เป็นผู้ชายต้องพูดยังไง
ชมพูครับ
เป็นผู้หญิงต้องพูดยังไง
น้องพูดค่ะ
ต้องพูดยังไงคะ
ฮะ
ค่ะ
โอเค เราไปกินไอติมกันก่อนไปเลยไปแล้วเร็ว
บาย
อ้าวมาทำคลิปเสร็จแล้วกินหมดแล้วเอาตังมา
จ่ายกันมาคนละ 15 บาทไข่ติม
เอาตังมา เอาตังมาเลยเอาตังมาพูดเอาตังมาเลย
ไข่ติม 15 บาท ไม่กินเลยกู
อีกแล้ว